ไม่สูงค่ะไม่สูงค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ฝากกดแชร์หน่อยนะครับ คลิปวิดีโอในเด็กก็เคย เมื่อว่าเนาะเมื่อว่าเมื่อซื่อใน เขา เขาก็คอมเมนต์คลิปวิดีโอคน เจ้าปลายมักมีเขา คลิปหนึ่งเนาะ ก็คอมเมนต์ว่า บอกเขาก็เย้าเขา อ่า เขาสอนไล่โจกุนก็อ่ำสอนไล่ขายของก็วันนี้ก็เนาะ อาโลใจลำทวน ใจลำใจลำทวนเลยนะ อาโลคอมเมนต์มาว่าคาแน่ว่า ขึ้นตอบมาว่า ป้อมปองความไต้ก็ถ่อมให้ชุด เห็นมาเนี่ยเนาะ อ่าแล้วพวกกับปองความไต้ก็เฮ้ยกับคอมเมนต์มันล่ะก็ปองความไต้ดี ก็เป็นลูกเวไต้ดี อำล้อเนื้อเลือดต่างคือยึดหิมปองความไต้ล่ะเสียก็เพราะว่าเนาะ อะไรเจ้าไปมักมีเขาน่ะ คลิปวิดีโอในได้ก็แค่ ผักพังถึงแต่ก็จัน อ่าจับตัดสินใจ อ่าใครแต่ใบมักมีว่าจังนั้นน่ะเนาะ ใบมักมีได้มันมีหลายเมียวอันเลยโจกลแล้วก็อันขายของ ซื้อมาขายไปอ่ะที่นี่ได้ ก็เป็นการเอาว่าเพราะว่าว่าแจนโจกลเนี่ยเนาะ แต่ว่า เขาก็บอกเรานะว่าเออ ธุรกิจเขาเนี่ยจะได้ห้องก้นเนี่ยจะได้เจอโจกลเนี่ยคำปันหมอกหรอกว่าห้ามไปเข้าถึงครึ่งกลางนะ อันนี้ ก็ได้ ลาดโหฮุบมีดอดกันเนาะเตรียมโบลาด อ่าโหย้อยก็ว่าโกคลิปยาวเนาะ โกคลิปยาว โกคลิปวิดีโอยาวเนี่ยให้ลาด โหฮุบมีดอดกันเนาะ ค่ะคอมเมนต์ขึ้นตอบมาใจลำมาเนี่ย เมื่อไรขึ้นเฮ็ดคลิปเอขึ้นเอาคอมเมนต์ห้ามีห้าสองก็ขึ้นเอาคอมเมนต์ห้าขึ้นนี่ก็ลาดวันนี้ ผมนั้นได้ก็ก็เต็มมาเต็มมาอัดคลิปเอก็ ลาดลองไอ โครงการนั้นแน่เนาะ แต่ว่ามันมันขึ้นเอา ขึ้นเอา คอมเมนต์ห้าสองกล้องขึ้นนี่ก็ขึ้นลาดแอบแบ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 บเนี่ยวันนี้ ในคอมเมนต์ห้า เดี๋ยวให้ก็เขาดู อ่าคือคือ หายไปไหนวะ อ๋อนี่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  <laughs> คอมเมนต์หาเมียสองเกาะ เอาหันว่าปะ เราเดี๋ยวแบบแบบเนี่ยวะนี่ก็ ที่ลาดหูหุ้มอินกันเนาะ อ่า กลุ่มนี้ไอ้บริษัทอันนี้นะห้องห้องการอันนี้นะ ลายโจกลลายห้องกล เขาจะมีลายกลุ่มแต่เป็นลายคักลายตอนเนาะเขาจะมีทีมเป็นทีมเป็นทีมทำงานกันเป็นทีมเอ๋ เขาเตะ ห้องกล ว่า จงมีใครไล่เอ้ยจงตักอะฮะเบอร์นี้บ่เบิ่นสนใจในเขาได้เอาเข้าไล่กลุ่ม พวกเขาไล่กลุ่มมาเป็นไล่กลุ่มแรกเนาะไล่กลุ่มแรกในเขาได้ลาดลองสินค้า อ่าลอง เงินลองต้องลองไล่ออกงาน ลองไล่เฮ็ดลูกน้องเปิ้นเขาได้ลาดจังไหนให้เปิ้นโป ใจมีนั่นก่อนเนาะ ลาดลอง เออเดี๋ยวไล่เงินหลักแสนหลักล้านต่อเดือนเดี๋ยวไล่เที่ยวพี่กินพี่ต่างประเทศอะไรจังไหนเขาได้ลาดจังไหนเนาะ ถ้าเต็มประหลัดเข้าถึงหัวย้อยกันเนาะ พอ พอเขาอะทำในกลุ่มไลน์เขาปุ๊บพอสนใจมันเนี่ยพอเขาใครเฮ็ดเนี่ย พอใครเฮ็ดเนี่ยเขาให้สมัคร เขาให้สมัครนะ สมัครสามร้อยบาทสมัครปุ๊บเนี่ยครับพอเขาสมัครแล้วจะเลยประกันชีวิตไอ้ประกัน จะเลย ประกันอุบัติเหตุวงเงินหนึ่งแสนบาทเนี่ยเขาได้รัดจังไหนนะให้ให้เขาใจมีใจตื่นเต้นนะเขา เขาว่า รัดจังไหน บ่สมัครยาว บ่บ่สมัครยาวเขาเขาได้เอา เขาได้ให้เขาเขาได้ออกจากไล่กลุ่มอันนั้นเนาะ ออก ไล่กลุ่มอันนึงยาวขึ้นเข้าแทงอันนึงขึ้นเข้าแทงจุ่มนึง จุ่มอันนั้นเขาว่า อ่า จุ่มที่สองก็เขาว่าเนาะเมื่อจ้าเขาเขากลุ่มที่หนึ่งใช่ไหมเขาขึ้นเขากลุ่มที่สองจุ่มที่สองเนี่ยขึ้นลัดแทงไล่ จังว่าพอเขาใครมี พอใครมีรายละเอียดนะก็ในเขาหลุดหลุดล้นลงหลุดลงตื้นล่างอ่ะก็ในเขาชวนให้เขาลงตื้นล่างตื้นล่างอ่ะ ชวนให้เขามีตื้นล่างหึก็ใน ชวนลงตื้นล่างเสร็จแล้วพอเขา เขาได้ลาดลงไล่ไล่นั่นน่ะเนาะเหมือนจังไล่ไล่โอ้ไล่ไล่หลักล้านหลักแสนล้านไล่อ่ะ เขาต้องเหตุการณ์ชังชื่อ ชื่อกินชื่อใจในบริษัทเขาก็ในเฮ็ดในโรงการนั่นเนาะไล่ของคนในเขาไปหัดลาดนะเพราะเขาไป ลงทุนก็ พอลงทุนเสร็จแล้วเลือก เขาเลือกอันใดก็ได้เลือกหุ้นส่วนเล็กหุ้นส่วนใหญ่เย่าในเขาดี เขาขึ้น เมทีมห้องเนาะทีมห้องเดี๋ยวขึ้นมาทัวร์มาเฮาทีเดียว มีว่าแต่ก็มีว่าปีมีว่าน้อง อ่าลายห้องก็เหมือนเหมือนอันเขาห้องเฮานั่นน่ะเนาะเอาเข้ากลุ่มหนึ่งกลุ่มหนึ่งก่อนเตรียมลาดลอง อันนั้นลาดลองสินค้าหลายๆ พอลงทุนเสร็จแล้ว แจวหากวนออกกำนั้น แจวหากวนดีๆนะ เรื่องเรื่องขายสินค้าในเขาลาดถึงอ่ะ แล้วเขาที่สอนเขาสอนเขาเด็กๆไล่ห้องกวนเนี่ยไล่ ไล่ชนใจบนเนี่ยเขาให้สอนเขาเด็กๆให้เขาหาก้นเลยนำเดินคือเกาหลีนั่นน่ะเนาะผมจะว่าเขาเลยก้นมาเนี่ยเขาเดี๋ยวเลยหุ้นส่วนเลยคะแนนจอมนั่นน่ะเนาะจะ อันไรเงินจะในก็เป็นจะในก็ ก้นอันเฮ็ดอะไรเนี่ย ปากในมีสิบเปอร์เซ็นต์ก็ปากเปอร์เซ็นต์ในมีสิบเปอร์เซ็นต์ก็ได้เฮ็ดอะไรเนี่ย อันเฮ็ดอะไรเนี่ยเราไปก้นหมอลาดหมอจามหมออ่อนหมออ่อน ก้นห้วยก้นมา จังนั้นหมอหมอจังว่าซบบันคนส้มก็เบิ่นวางกว่าพี่น้องใต้เขาก็ลาดกันนะ
หรือสินั่นกาเฮาต้องซื้อกินซื้อใช้ของในบริษัทกูเลิน ป้อมซื้อเลยต้องรักษาคะแนนไว้ ต้องซื้อกูเลิน
บ่ได้ห้องห้องก้นห้องก้นหาก้น หาก้นอำไร เขาก็มาสอนโทรมา สอนเฮาหรืออะไรที่ไหนที่ไหน ที่ไหนนะ อันก็หันมาในมีนำหนานะตีกับเลือกตีเข้ากับถึงครึ่งกลางให้ออกเป็นเนี่ย เหมือนตอนแรก ตอนแรกคำหมอกใช่ไหมแต่เลยห้องก้นที่นั้นที่ไหนคำฮัดหมอกรู้ พวกหมอกไผก็มาเฮ็ดอะเนาะแต่ที่ห้องก้นก็ในมันหยามตื่นแล้วให้เปิ้นมาลงตื้นล่างเป็นหมื่นหมื่นเงินหลักหมื่นเนี่ยให้ว่านำสำหรับเขาอะไรเนี่ย <coughs> นำนะเนาะ บ่เฮาเขาได้ลาดลองขึ้นตำแหน่งเอาพวกเนี้ยเพราะว่าตำแหน่งนี้ตำแหน่งนั้นตำแหน่งนี้เดี๋ยวเลยเงินกันได้กันได้กันได้เลยนะแต่ว่าก็หันมานำไหนเยอะ อันอันไปเลยขึ้นตำแหน่งอันโลกหุ้นส่วนเย้าก็ส่งเงินกว่าตั้งนำตั้งหลาย นะ อันขึ้นตำแหน่งป้อนอ่ะทีนี้ก็ยังเหลือกะมีตั้งนำตั้งหลาย เขาเบอร์หาก้นไรแทงนั่นน่ะเนาะเหมือนจังทีมงานเขาไผ่ไตอัน อันเขาหามาที่นั่นก็อำสามารถหาก้นอะไรเนี่ยมันไปต่อมอะไรใช่ไหมเออ เจอบริษัท จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายเออไล่เฮ็ดไล่สร้างมันถูกรู้เออหาหน้าบริษัทอันใหญ่ๆลงๆที่นั่น อันเป็น ตลาดนักแสดงอ่ะที่นั่นอันพระเอกนางเอกนั่นก็เข้า กันนอนในคุกกันเป็นแถวเนี่ยนอนในคอกกันเป็นแถวเนี่ยเออว่าไล่เฮ็ดมันถูกต้อง แต่ว่าบริษัทเขาลัดถึงได้เขากำลัดจึงเอานะ ห้ามเป็นห้ามเป็นรายงาน ตั้งนำเลยเนาะเหมือนจังลาวกัมพูชาพม่า คนในเมืองห่มตุ่มที่ในตั้งนำเลย คนอันเสียหายก็ได้มีนำหมดแต่ว่าเปิ้นเปิ้นจังเอาพิษเปิ้นหัวเดียดดังนักพิษเลยน่ะเนาะ เขาปิดข้อมูลนั้นมันตอนเขาเขาแรกๆในมันเหมือนเข้าข่าย เข้าข่ายการการหลอกลวงกันเขาว่าเนาะเพราะคนไทยได้ เหมือนจังเขาปิดข้อมูลมันคำหมอกหมดมาเพราะเขาลงทุนอย่างลงไปหมอกว่า เออเดี๋ยวหาก้นอย่างนู้นอย่างนี้เนี่ย <coughs> แค่นั้นเนาะ คลิปวิดีโอในเด็มโป้ ไล่หัวย้อยนำมาเนาะเพราะเด หัวคลิปจะยาวกว่านี้เนาะ ใครผักถึงจาน อ่าจับตัดสินใจจะเฮ็ดเดียมเฮ็ดเดียเอนั่น ให้วนด้วยดีๆเนาะให้ ให้วนด้วยให้ศึกษาให้ค้นหาด้วยข้อมูลดีๆน้องไปเข้าเฮ็ดเนาะว่าเออตัวเจ้าเก่าอ่าอัปที่ <coughs> ไปต่อเลยว่าเออกัดแขนลองลาดลองจาลองห้วยก้นหาที่ไหนเนี่ยเพราะว่าเขา เขาเน้นเรื่องสินค้าเนาะเขาเน้นให้โจก้นอะไรนั่น จังว่าครับพอโจก้นอะไรก็ได้เลยคะแนนได้เลย เงินจอมนั่นน่ะเนาะบริษัทเขาจะจ่ายให้ เออนั่นน่ะทุกก็กูก็ เพราะว่าเป็นการขายคอลลาเจนว่าการซื้อมาขายไปเอากำไรอ่ะเออเจนได้โอเคนะโอเคการค้าขายเนี่ย อืม คลิปอันนี้ก็ เต ตัดกันได้กันเนาะเป็นชมกูก็ค่ะฝากกดแชร์ไปนำๆค่ะเนาะแชร์ถึงจาน อ่า ที่เต็บตัดสินใจเฮ็ดอยู่นั่นเนาะออกค่ะไปชมกูก็บ๊ายบาย